พาหมามาเที่ยวก็ลืมเช็ควันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดยาว 3 มื้อวันปิยมหาราชค่ะตระเวนหาร้านอาหารที่สามารถนำน้องหมาเข้าไปนั่งรับประทานอาหารแบบชิลๆกับเฮาได้นะคะ ก็มาเจอร้านนี้เลยค่ะ ร้านอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มสเตย์เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ สวยมาก น้องหมาสามารถนั่งได้นะคะ นั่งบริเวณซุ้มได้เลย ย่างเข้ามาก็สิมีดนตรีสดนะคะ ร้องเพลงเพราะมาก
ข้าวผัดหมู
โยน ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเห่า ม่อนอย่าเพิ่งเห่าลูก
จานใหญ่หรือว่าจาน
ความเห่านี่ก็บ่เคยแผ่วนะคะ แซลมอนก็ยังเห่าต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถหย่อนขาลงไปได้ แล้วก็มองเห็นตัวปลาด้วย สีน้ำสวยมาก เอาตรงๆ เฮาเห็นร้านเพิ่นสวยมากนะคะ ก็บ่คิดว่าสิให้น้องหมาน้องแมวเข้ามานั่งได้นะคะ สำหรับคนที่รักหมารักแมวอย่างเรานะคะ ประทับใจมาก ทางร้านเพิ่นก็สิมีหลายโซนนะคะ มีโซนซุ้มแล้วก็มีโซนห้องแอร์ด้วย สำหรับเป็ดก็ปั่นเล่นได้ฟรีเลยค่ะ ดนตรีสดก็มีตลอดเวลานะคะ ก่อนหน้านี้เฮาก็มีการคิดกันนะคะ ว่าสิพาน้องหมาไปเที่ยวไสดีน้อที่มันบ่ไกลนะคะ เพราะว่าถ้าน้องนั่งรถไกลนี่ก็คงสิมีอาการอ่อนเพลีย เลยลองพามาเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ซึ่งห่างจากขอนแก่นประมาณ 50 กิโล ได้สักพักนะคะ คุณหนูก็มีอาการกระวนกระวายปวดฉี่ค่ะ แต่กว่าคุณหนูสิหาที่ฉี่ได้นะคะ คุณหนูอายค่ะ คุณหนูบ่กล้าฉี่ต่อหน้าผู้คนหลายๆค่ะ ต้องออกไปฉี่ข้างนอก สั่งอาหารไปบ่ถึง 20 นาทีนะคะ อาหารก็มาส่งเร็วมาก แล้วสองตัวนั้นก็แย่งกันนั่งตักแม่ สักพักก็หาวค่ะ เหมือนเด็กน้อยเลย จะบอกว่าหม่องนี้นะสวยทุกมุมเลย นี่ถ่ายจากมุมที่เล่นดนตรีสดนะคะ ถ้าขับรถมาทางเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ข้างหน้าสิเป็นทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ให้เฮาเลี้ยวขวามาทางอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เลยปั๊ม ปตท. มานะคะ เข้าโค้งแล้วให้สังเกตขวามือนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ทุกคนเป็นคือกันบ่น้อค่ะ เวลาที่เฮาไปเที่ยวหม่องใดที่เฮารู้สึกประทับใจนะคะ ก็อยากมาเล่าสู่กันฟัง นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ของหมาน้อยทั้งสามที่เฮาพามานั่งในร้านอาหารกินข้าวไปนำกัน
เริ่มนิ่งไม่ใช่อะไรนะ มันเห่าเมื่อย เดี๋ยวมันหายเหนื่อยมันก็เห่าอีก
คนเยอะเกินเห่าไม่ทัน
มันสวย นีโม่นี่แบบสุดยอดอ่ะ หนูยูนกินน้ำอยู่ค่ะ พาหนูมาเที่ยวของแท้
สำหรับแซลมอนก็ยังเห่าอยู่นะคะ แล้วก็เห่าจนน้ำตาไหลเลย ตอนนี้เหมือนเริ่มเปิดใจแล้ว เริ่มอยากเล่นแล้ว หลังจากกินข้าวอิ่มก็เหมือนอยากเล่นน้ำนะคะ อีกสักพักเฮาก็สิพาแซลมอนลงไปนั่งอยู่ตาข่าย ตอนแรกนึกว่านางจะกลัวค่ะทุกคน กลับกลายเป็นว่านางชอบจ้า พายุนสงสัยสิยังเด็กอยู่นะคะ หลังจากกินข้าวอิ่มก็นอนอย่างเดียวเลย
แซลมอนมาเล่นน้ำเหรอลูก
ขาตกปล่องนะ
กลัวไหม
ขาโก่ง
มันกลัวไหม
ขาตกปล่อง
ไม่กลัว เด้อ ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวเลยอะ
ขาตกปล่องบักอ้วน
โอ้โห หน้าบานนะ โอ้โห แม่โม่เราไปไหม บอกเรื่องแซลมอน
ม่อน
ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา
ดูเหมือนโม่อยากจะไปนะนั่น โม่ไปไหม
ดุ้งไปกับลกมัน ไอ้ยา ไอ้ยา
ม่อนครับ ม่อน นั่งลง ม่อนนั่งลง เออ ป้าบักหลาคือเก่งค่ะ
นั่งลง นั่งลงเร็ว มันไปบ่ได้เด้
ไม่กลัวเลยอ่ะ ดูดิ
ดึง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 
ม่อน
ม่อนอยากเล่นเป็ดครับ
อุ๊ย ดูดินั่งอ่ะ อุ้ย เก่งจังเลยลูก
ม่อนอยากเล่นเป็ดครับ
ม่อนเก่งมาก
หนูอยากเล่นอันนี้ก็ไม่บอก หยุดเห่าเลย ไอ้หยุดเห่าเลย
โม่ ไอ้โม่จ๋า
มันย้าน
ไอ้โม่
คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดมากค่ะทุกคน สำหรับการพาหมาออกมานอกบ้านนะคะ ดูจากในคลิปเลยค่ะ คุณหนูโม่ คุณหนูม่อนชิลมาก ส่วนลูกพะยูนนอนเว็นค่ะตอนนี้ นั่งเล่นสักพักนะคะ ลูกชายอยากขี่เป็ดค่ะ ออนซอนหมาอยากขี่เป็ดเด้บาดนี้ เห็นพี่ขี่เป็ดก็อยากขี่เป็ดนำนะคะ เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นั่งนะคะ รอให้พี่มารับค่ะ พี่ก็เทียบท่ายังบ่ได้นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ อ้วนก็รออย่างใจจดใจจ่อนะคะ เห็นพี่มาก็ดีใจค่ะ เบิ่งติล่ะ ย่างไปหาพี่เลย นึกว่าม่อนจะกลัวที่ไหนได้ อื้อหือ คนที่สนุกสุด เอ้ย ไม่ใช่คน หมาที่สนุกสุดก็คงจะเป็นแซลมอนนี่แหละค่ะ ได้ขี่เป็ดแล้วบ่มีเสียงเห่าเลยค่ะ แล้วแซลมอนก็เห่าน้อยลงนะคะ หลังจากม่อนขี่เป็ดแล้วแล้วนะคะ ก็รีบมาหาแม่เลย เหมือนอยากสิเว้าให้ฟังว่า แม่ครับ แม่ครับ ผมไปขี่เป็ดมาสนุกมากเลย